หัวฟูเลยพ่อ
เรียวเรียว
ริ ริริ อ้าว เตรียมตัวนอนแล้วเหรอ ยังไม่ทันจะไปไหนเลย เพิ่งจะออกจากบ้าน เอา
โอ
โอ้
้
ยนั่งกันสบายมากเลยรถใหม
กว้างขวางนุ่ม่นวลเลย
พี่บา say hi หน่อย พี่บา ทางนี้ say hi หน่อยลูก Hi everyone Hi everyone หน่อยลูก โอเค
เราไปไหนครับแม่
เพชรบุรีตัดไม้
ไม่ใช่ จังหวัดเพชรบุรี แม่น้ำเพชรบุรี เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ ริมแม่น้ำเพชรบุรีกัน
แล้วมีที่จับไอ้นั่นก็ไม่เอามาใช้ มือก็สั่นไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ปุ๊บปั๊บทัวร์
เรียกว่าไม่ได้แพลนกันเลยดีกว่า อยากไปก็
นึกขึ้นได้ก็ไปเลย เรามีโรงแรมติดรถเราอยู่แล้ว
โอเค ไปกัน
วันนี้ก็มาถึง จังหวัดเพชรบุรีครับ อำเภออะไรก็ไม่รู้หรอกมาตาม GPS เอารถ คันใหม่มา ลอง ขับดีนั่งสบายแอร์เย็นหมามีความสุขเมียมีความสุขสามีก็มีความสุข ดูวิวแม่น้ำเพชรบุรีครับ
ดูหมาสองตัวด้วยครับ <laughs> อยู่นอกเหนือกาลเวลา
นี่ที่เราจอดอยู่นี่คือริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ มีน้ำ ไหลตลอดเวลาแต่น้ำไม่ลึกลงเล่นได้ น้ำไม่ลึกด้วย ตื้น น่าจะเย็นดี อากาศก็ร้อนแต่ไม่ถึงกับร้อนทนไม่ไหวเหมือนเนินมะปรางรอบที่แล้วที่ไป คราวที่แล้วเมียหน้ามืดเลยครับ ต้องวิ่งขึ้นไปหาแอร์บนรถเลย
นี่เราก็มากับอะไรคะรถบ้านของเรากับรถคันใหม่นะคะ
ใช่
สวยงามขับดี มากับหมาอีก4ตัว
ให้ชม
ให้ชมอะไรอีกคะ
รถเรา
ให้ชมรถด้วย
เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันที่แล้วนี่เหยียบจนเข่าเกากำเริบเลยครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดา แต่เราก็รักเขาอยู่ และนี่เป็นที่อยู่ของหมา3ตัว ที่ เอามาด้วย ก็สบายชิวๆเลย
กว้างขวาง
กว้างขวางเลยนอนสบายเหยียดแอร์เย็นฉ่ำ ก็ ผิดจากคันที่แล้ว
อันที่แล้วเป็นไงครับ
ก็แคบแคบหน่อยก็จะอึดอัดนิดนึง
โอ้เป็นไงจะกลับบ้านแล้วครับเตรียมตัวจะกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วครับอยากกลับบ้าน
สบายลงมาลูก
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
สบายไม่ไปนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> มาดิ
อยู่นี่อยู่แม่แม่ก็อยู่นี่
จะกลับบ้านจะกลับบ้าน นึกว่าเปิดรถให้กลับบ้าน เตรียมขึ้นกลับบ้านเต็มที่
ก็บรรยากาศก็ดีครับชื่ออะไรวะ
ก็ ก้อนกรวด
กินก้อนกวดก้อนกวดแคมป์ ก้อนกวดแคมป์ บรรยากาศดีมีมาตกปลาได้ในแม่น้ำเพชรบุรีปลาก็จะเยอะๆหน่อย เห็นเขาโปรโมท
สองตัวนี้เป็นไงบ้างครับไม่สามารถ สองตัวนี้คืออยู่ในกรง
แต่ดีแล้วเหมาะอยู่
ทำไมครับ
จะได้ไม่ต้องกังวล
เพราะว่า
แค่สองตัวนี้ก็กังวลน่าดูว่ารำคาญ ก็รักแต่รำคาญ
ทำการเรื่องอะไร
มันวุ่นวายวุ่นวือนอนก็ไม่นอน
นู่นตรงนู้นเขาก็อยู่กันมีแบบ เหมือนเล่นน้ำมีที่แบบไอ้นี่ด้วยนะไม้ไผ่ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เย็นดีเอาเท้าจุ่มน้ำ